วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย เจ้า แซด เอ็กซ์ คันนี้ ให้ดูชมครับ ก็เอาไว้ให้คนที่ไม่เคยทำเองนะครับ เผื่ออยากลองทำเอง มันก็ไม่ยากในไขน็อตตัวนี้ ตัวนี้จะน็อตเบอร์สิบสองครับ หมุนออกเลย ถ่ายกับเติมรูเดียวกันเนี่ยครับ นี่เลย อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนที่แล้วที่ว่าได้รถมา เราก็ถ่ายใหม่ มันก็จะน้ำนมน้ำนมหน่อย ก็ปล่อยให้มันไหลไป ถ้าจะให้ดีก็ เอียงรถสักหน่อยครับ มันออกไม่หมดหรอก นะ พอเราเอียงรถมันก็จะ ไหลเพิ่มได้อีก แม่งทำคนเดียวนี่มันยากเข็ญจริงๆ นี่ เดี๋ยวรถคว่ำไม่เห็นโชว์อีกคนเดียว เนี่ยปล่อยมันไหลไป เจ้าของเดิมน่าจะไม่เคยถ่ายน้ำมันเกียร์เลยอะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมถ่ายอะมีออกมาต้อยนึง ช่วงแรกๆนี่ก็จะเปลี่ยนมันบ่อยๆหน่อยครับ ให้มันได้ถ่ายน้ำมันเก่าทิ้ง เดี๋ยวจะทำวิธีออกให้ที่ให้มันออกเยอะๆให้ดูครับ จับมันยกล้อเลย
ถ้าจะเล่นแบบนี้ไม่ต้องเล่นนะเตอร์ เขามีเอาไว้ให้ระบายสวยๆระบายดีๆเล่นแบบนั้น
เนี่ยมันยังออกอยู่นะ เอาให้มันออกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดูเหมือนทรมานนะ ก็แค่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ดูยุ่งยากวุ่นวาย ดูสีน้ำมันครับ เช็ดเช็ด นี่ฮะขนาดที่เขาให้เติมก็ ศูนย์จุดศูนย์ เก้า ลิตร ก็หรือประมาณ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก้าสิบมิลลิลิตร แต่วันนี้ผมจะใช้ของนี่ฮะ ของยามาฮ่า แถวบ้านหาซื้อได้แค่นี้ครับ ใส่ได้ ใส่ไปก่อน ตัวนี้ ร้อยมิลลิลิตร ผมจะใส่หมดนี่แหละ อืม เสร็จแล้วเราก็เปิดฝานะครับ เปิดฝาเราก็ใช้จุกมันเนี่ยเจาะเข้าไป นี่เลย เจาะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝากลับคืน แล้วเราก็ใช้มีดนี้ตัดเลยนะครับ จริงๆแล้วน็อตตัวนี้ถ้าจะให้ดีนะต้องมีมีแหวนอลูมิเนียมขนาดเท่าตัวนี้ครับ ลองอีกสักตัวหนึ่งบางๆ มันจะทำให้ปิดน้ำมันได้สนิทมากขึ้นนะครับ น็อตเบอร์สิบสองครับ มาเดี๋ยวเรามาเติมกัน เนี่ยบีบเข้าไปเลย บีบเข้าไปในรูนี่แหละ เวรกรรม เสือกตัดสั้นเกิน ใหญ่ไม่เท่ารูอีก บีบเข้าไปเลยครับ บีบเข้าไปเลย เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงกล้องก็เอาง่ายๆ หาตั้งมันตามพรมตามพื้นนี่แหละ ตัวเนี้ยเวลาตอนเราบีบน้ำมันเข้าไปแล้ว ตัวนี้ให้รีบปิด ไม่งั้นน้ำมันมันล้นออกมา หรือถ้าจะให้ดีก็ หาคนมาช่วยครับ เอียงรถนิดนึง เดี๋ยวเรียกเมียให้มาช่วยก่อน น้องอาครับ น้องอาช่วยพี่เอียงรถแป๊บนึงเรียกเมียมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่เมียมาช่วยแล้วน้องอาช่วยเอียงรถไปฝั่งนู้นหน่อย
ฮะ
เอียงไปฝั่งนู้นอ่าโอเค เมียก็ใจดีใจดีบีบเข้าไปให้หมดเลย หมดแล้วมั้ง อ่ะ เสร็จแล้วก็เช็ดมันสักนิดครับ เสร็จแล้วก็ปิดน็อตเข้าไป เท่านี้ครับเป็นอันเสร็จ ขอบคุณครับเมียจ๋า นี่ เสร็จแล้วก็ล็อกเลยครับ ไม่ต้องล็อกแน่นจนแบบว่าขันแบบ เอาขึ้นกล้ามเลยนะ เดี๋ยวเกลียวพังหมด แค่ตึงมือครับ บอกตึงมือตึงมือแต่ละคนไม่เท่ากันอีก บางคนตึงมือถ้าเกลียวหลุดเลยก็มี
ไอ้ ได้
นี่เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการถ่ายน้ำมัน เฟืองท้าย แซด เอ็กซ์